แล้วเจ้าตัวเนี่ยนะครับเหมือนกับหวงก้าง แม้ว่าจะเคยเลิกลากันไปแล้วเนี่ยนะครับคว้าเอาอาวุธปืนลูกซองนะครับกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตเลยนะครับและการติดตามจับกุมตัวนั้นก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะ ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับวันนี้ออกมาบอกว่าคดีของแตงโมตอนนี้สอดคล้องกับข้อสันนิษฐานที่ตนได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ตั้งแต่แรกซึ่งถ้าเป็นคดีอื่นๆที่ไม่มีคนสนใจป่านนี้ตำรวจทำสำนวนคดีให้จบไปไวๆแล้ว แต่คดีนี้ผู้คนให้ความสนใจและช่วยกันตั้งข้อสังเกตในคดีซึ่งถ้าตำรวจสรุปสำนวนคดีแล้วไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็ทำได้ยากทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจเพราะมักทำงานค้านสายตาคนส่วนใหญ่ดังนั้นหากผู้คนจะไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอันนี้โทษใครไม่ได้โอ้โหชัดนะคล้ายๆกับพันตำรวจเอกวิรุธนะฮะพูดออกมาโทษใครไม่ได้ คุณผู้ชมครับความจริงก็คือความจริงเพราะล่าสุดแม่ของคุณแตงโมได้ตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือการเลื่อนพิธีฌาปนกิจศพของคุณแตงโมไปแบบไม่มีกำหนดเลยนะครับเพื่อต้องการจะชันสูตรร่างของลูกสาวอย่างละเอียดอีกครั้งเพราะว่ากันว่าการสืบจากศพนั้นน่าจะเป็นวิธีการสุดท้ายแล้วก็วิธีการเดียวจริงๆที่จะตามหาความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ล่วงลับไป วันนี้ในเนชั่นทันข่าวค่ำรวมไปถึงยุคคนชนข่าวเราแบ่งออกเป็นสองประเด็นชัดๆเลยประเด็นแรกที่คุณผู้ชมจะได้ติดตามก็คือคำว่าดุลยพินิจของพนักงานสอบสวน เรื่องนี้มีประเด็นนะครับเพราะว่าสังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับคำว่าโปร่งใสหรือไม่โปร่งใสของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตอนแรกมีการใช้ดุลยพินิจดุลยพินิจมันคืออะไร มันมีกฎหมายกำกับไหมมันมีมาตรฐานไหมหรือเป็นอิสระตามทัศนคติของตำรวจคุณผู้ชมครับวันนี้ได้ตรวจสอบกันแน่ๆอีกเรื่องหนึ่งวันนี้คุณแม่ทนายกฤษณะและก็พี่ใหญ่ก็คือทนายเดชา เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจวันนี้จะได้เห็นกันละ ว่าผลการชันสูตรพลิกศพของคุณแตงโมมันมีอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมครับ วันนี้ผลออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอนคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นไปตรวจสอบการใช้ดุลยพินิจของตำรวจกันก่อนเพราะว่าในวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้เข้ายื่นร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เพื่อขอให้ตรวจสอบการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐ กรณีที่ไม่ตรวจสารเสพติดของบุคคลในกรณีที่เสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาเรื่องสิทธิ์ในการปฏิเสธการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของผู้ต้องสงสัยทั้งห้าคน ในคดีการเสียชีวิตที่เกิดขึ้น เหตุใดมีสองคนที่ตำรวจไม่สามารถตรวจสารเสพติดได้ ทนายรณรงค์ตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่รัฐใช้ดุลยพินิจในการตรวจหาสารเสพติดตามกฎหมาย จึงอยากขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ตรวจสอบการกระทำดังกล่าว แล้วก็รายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากพบว่าเป็นการใช้ดุลยพินิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็บอกว่าจะรีบดำเนินการเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระ
ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลิกดราม่าให้ไลฟ์สักที นิกคุณาทิพย์โอด เหนื่อยมาก หลังโดนทัวร์ลงพูดถึงกติก วานนี้ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกห้า พิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาวันสุดท้าย ท่ามกลางแฟนคลับ และเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือ นิกคุณาทิพย์ อดีตคนรัก ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องคดีแตงโม ที่พูดถึงกติกด้วย งานนี้ทำเอาทัวร์ลงอย่างหนัก จนหนุ่มนิกทัวร์ลงอีกแล้ว กติกเป็นคนน่ารัก คือไม่ได้เข้าข้างกติกอะไรเลยนะ นักข่าวสัมภาษณ์ว่าจากที่เคยสัมผัสกติก ตอนมาอยู่กับแตงโมเป็นยังไง เพราะไม่ได้เจอกันตั้งแต่จบความสัมพันธ์กันทั้งแตงโมและกติก นักข่าวถามว่าตอนนั้นเขาเป็นคนยังไง ณ ตอนนั้น ก็ตอบตามความจริง ถ้าใครเห็นผมเคยสัมภาษณ์ ผมไม่เคยเข้าข้างกติก